อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่3มหาวรรคเล่ม1ว่าด้วยอุปัชฌายวัตร กัณฑ์ที่20คัมภีร์มหาวรรค ว่าด้วยอุปัชฌายวัตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะโคปนะสมเยนะภิกขุอนุปัชฌายกา อโนวัติยมานา อนันุสาสิยมานา ทุนิวัฏฐาทุปารุตาอนากัปปะสัมปันนาปินดายะจรันติ มนุสสานังปุญชมานานังอุปริโภชเนปิ อุติทปตัง อุปนาเมนติอุปริขาทนิเยปิ อุติทปตัง อุปนาเมนติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนา มหาวิตถารนัยไตรภาคกัณฑ์ที่20ว่าด้วยอุปัชฌายวัตรในคัมภีร์มหาวรรค ตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ก็แลในคราวนั้นพระภิกษุทั้งหลายที่ไม่มีอุปัชฌาย์ว่ากล่าวสั่งสอน ก็นุ่งห่มไม่ดีไม่มีอากัปกิริยาดีในเวลาเที่ยวไปบิณฑบาตเมื่อคนทั้งหลายบริโภคอาหารอยู่ก็ชูบาตรขึ้นบนภาชนะ และของเคี้ยวของกินของลิ้มเลีย ของดื่มของเขาบ้างขอแกง และข้าวสุกกับ ข้าวสุกด้วยตนเองมาฉันบ้าง ทำเสียงอึกทึกในที่ฉันบ้าง คนทั้งหลายพากันโพลนายกโทษติเตียนว่าอย่างไรพวกสมณะสักยบุตร จึงนุ่งห่มไม่ดีไม่มีอากัปกิริยาดี ในเวลาเที่ยวไปบิณฑบาต เมื่อคนทั้งหลายบริโภคอยู่ก็ชูบาตรขึ้นบนอาหาร และของเคี้ยวของกินของลิ้มเลียของดื่มของเขาบ้าง ขอแกงและข้าวสุกมาฉันเองบ้าง มีเสียงอึกทึกในที่ฉันบ้างทำเป็นเหมือนพวกพราหมณ์ในเวลาบริโภค ภิกษุทั้งหลายก็ได้ยินถ้อยคำของคนที่พากันโพลธนายกโทษติเตียนนั้น พวกภิกษุที่มีความมักน้อยมีความสันโดษมีความละอายมีความกลัวผิดใคร่ต่อการศึกษา ก็พากันโพลธนายกโทษติเตียนเหมือนกับคนเหล่านั้น แล้วกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเรื่องนี้เป็นต้นเหตุจึงตรัสสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ทรงสอบถามได้ความจริงแล้ว ก็ทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้น โดยประการต่างๆอย่างที่เคยแสดงมา ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นโดยประการต่างๆอย่างที่เคยแสดงมาแล้ว จึงทรงแสดงโทษแห่งความเลี้ยงยากความมักมากความไม่สันโดษความคลุกคลีความเกียจคร้านแล้วทรงแสดงคุณแห่งความ เลี้ยงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความประพฤติน่าเลื่อมใส ความไม่สะสมความเพียรแรงกล้าโดยอเนกปริยาย ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าเราอนุญาตให้มีอุปัชฌาย์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เป็นอุปัชฌาย์ต้องตั้งใจไว้ว่าสัทธิวิหาริกเป็นบุตรของตน ส่วนสัทธิวิหาริกก็ต้องตั้งใจไว้ว่า พระอุปัชฌาย์เป็นบิดาของตน อุปัชฌาย์และสัทธิวิหาริกนั้นต้องมีความเคารพยำเกรงต่อการต้องประพฤติให้เหมือนกัน จึงจะมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมวินัยนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่จะถืออุปัชฌาย์นั้นต้องทำอย่างนี้คือต้องห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่งไหว้เท้าภิกษุทั้งหลายแล้วนั่งยองๆประคองอัญชลีขึ้นกล่าวว่า อุปัชฌายโยเมพันเตโหหิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ อุปัชฌายโยเมพันเตโหหิดังนี้ถึงสามหน ผู้เป็นอุปัชฌาย์ต้องตอบว่าสาหุหรือระหุหรือโอปายิกัง หรือปฏิรูปังหรือปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ หรือให้รู้ด้วยกาย ให้รู้ด้วยวาจาให้รู้ด้วยกายวาจา จึงเป็นอันถืออุปัชฌาย์ ถ้าผู้เป็นอุปัชฌาย์ไม่ให้รู้ด้วยกายหรือไม่รู้ด้วยวาจาหรือไม่รู้ด้วยกายด้วยวาจาก็ไม่เป็นอันถืออุปัชฌาย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสัทธิวิหาริกควรปฏิบัติอุปัชฌาย์ให้ดีการปฏิบัติอุปัชฌาย์ให้ดีนั้นคือตื่นขึ้นแต่เช้า ถอดรองเท้าและห่มผ้าลดไหล่ข้างหนึ่ง จึงควรถวายไม้สีฟันน้ำล้างหน้า แต่งตั้งอาสนะ ถ้าข้าวต้มมีควรล้างภาชนะเสียก่อนจึงน้อมข้าวต้มเข้าไป เมื่ออุปัชฌาย์ดื่มน้ำข้าวต้มแล้วควรถวายน้ำแล้วรับภาชนะไป ควรถือภาชนะไปให้ดีเวลาล้างอย่าให้กระทบสิ่งใดล้างแล้วจึงเก็บไว้ เมื่ออุปัชฌาย์ลุกไปจึงเก็บอาสนะ ถ้าที่นั้นรกก็ควรกวาดที่นั้นเสียควรถวายประคตเอว ควรซ้อนผ้าจีวรถวาย <coughs> ควรล้างบาตร และถวายบาตรที่มีน้ำ ถ้าอุปัชฌาย์ประสงค์จะให้ไปด้วย <coughs> ก็ควรปิดมณฑลสามควรนุ่งให้เป็นปริมณฑลควรคาดประคตเอว ควรห่มผ้าจีวรซ้อนควรรัดรังดุม ควรล้างบาตรแล้วจึง ตามหลังพระอุปัชฌาย์ เข้าไป <coughs> นั่น เวลาไปนั่น ไม่ควรเดินให้ไกลนักไม่ควรเดินให้ใกล้นัก <coughs> ควรรับของที่เนื่องในบาตรไม่ควรพูดแทรกแซงขึ้นในเวลาพระอุปัชฌาย์พูด เมื่อพระอุปัชฌาย์พูดใกล้ต่ออาบัติก็ควรห้ามเสีย เมื่อจะกลับควรกลับมาก่อนควรตั้งอาสนะไว้ควรจัดน้ำล้างเท้าไว้ ดังตั้งนั่งล้างเท้าไว้ ควรหาเครื่องเช็ดเท้าไว้ แล้วจึงออกไปรับบาตรจีวร ควรถวายสบงสำหรับผลัดแล้วรับสบงที่ผลัดออกไปนั่น ถ้าจีวรชุ่มเหงื่อควรนำไปผึ่งไว้ในที่ร้อนสักครู่หนึ่ง ไม่ควรเก็บจีวรไว้ในที่ไม่อบอุ่นควรพับจีวรควรพับจีบจีวรไว้ เวลาจะพับจีบจีวรนั้นควรทำให้มุมเท่าสี่องคุลี ควรวางประคตเอวไว้ในขนดจีวร เพื่อไม่ให้จีวรหักกลาง ถ้าอาหารมีอยู่พระอุปัชฌาย์ประสงค์จะฉัน ก็ต้องจัดน้ำถวายเสียก่อนแล้วจึงน้อมอาหารเข้าไปถวาย ต้องหาน้ำดื่มถวายเวลาพระอุปัชฌาย์ฉันแล้วต้องรับบาตรไป ต้องถือไปต่ำๆอย่าให้กระทบสิ่งใด ต้องล้างให้หมดน้ำแล้วตากไว้ในที่ร้อนสักครู่หนึ่ง ไม่ควรทิ้งบาตรไว้ในที่ร้อน ควรเก็บบาตรจีวรไว้ เมื่อจะเก็บบาตรควรถือบาตรด้วยมือข้างหนึ่งแล้วคลำดูใต้เตียงหรือใต้ตั่งด้วยมืออีกข้างหนึ่ง อย่าเก็บบาตรไว้ที่พื้นต้องไม่มีเครื่อง ซึ่งไม่มีเครื่องรอง อย่าเก็บบาตรไว้ที่พื้นซึ่งไม่มีเครื่องรอง เมื่อจะเก็บจีวรไว้ก็ต้องถือจีวรด้วยมือข้างหนึ่งแล้วเช็ดราวจีวร หรือเชือกสำหรับพาดจีวรด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ทำที่สุดจีวรให้อยู่ฟากโน้น ทำขนดจีวรให้อยู่ข้างในของตัวเรา เมื่อพระอุปัชฌาย์ลุกขึ้นต้องเก็บอาสนะเก็บน้ำล้างเท้าต่างนั่งล้างเท้าเครื่องเช็ดเท้าเสีย ถ้าที่นั้นรกก็ต้องกระกวาดถ้าพระอุปัชฌาย์ประสงค์จะอาบน้ำต้องจัดน้ำอาบ ถ้าท่านต้องการน้ำเย็นก็ต้องจัดน้ำเย็นถวายถ้าท่านต้องการน้ำอุ่นก็จัดน้ำอุ่นถวาย ถ้าพระอุปัชฌาย์ประสงค์จะเข้าไปในเรือนไฟต้องขยำดินผงต้องแช่ดินเหนียว ต้องถือตั่งเรือนไฟตามหลังพระอุปัชฌาย์เข้าไปถวาย ถึงเรือนไฟแล้วจับจีวรมาเก็บไว้ข้างหนึ่ง <coughs> จึงถวายดินผงถวายดินเหนียว ถ้าตนมีความอุตสาหะก็ควรเข้าไปในเรือนไฟ เมื่อจะเข้าไปในเรือนไฟควรทาหน้าด้วยดินเหนียว <coughs> ควรปิดบังกายข้างหน้าข้างหลังด้วยผ้า แล้วจึงเข้าไปในเรือนไฟอย่านั่งเบียดภิกษุผู้แก่กว่าอย่าเกียดกันที่นั่งภิกษุใหม่ ต้องปฏิบัติพระอุปัชฌาย์ในเรือนไฟเวลาจะออกจากเรือนไฟต้องถือตังเรือนไฟออกมา ต้องใช้ผ้าปิดกายข้างหน้าข้างหลังแล้วจึงออกจากเรือนไฟ ควรปฏิบัติพระอุปัชฌาย์แม้ในเวลาอาบน้ำเมื่ออาบน้ำแล้วควรขึ้นก่อน ควรทำตัวให้สะเด็ดน้ำแล้วจึงนุ่งสบง ควรเช็ดน้ำจากตัวพระอุปัชฌาย์ควรถวายผ้าสบง ถวายผ้าสังฆาติหรือเอาตั่งสำหรับเรือนไฟมาก่อน แล้วจัดอาสนะไว้จัดน้ำล้างเท้าตั่งนั่งล้างเท้าควรเช็ดเท้า เครื่องเช็ดเท้าไว้นะครับ ควรถามพระอุปัชฌาย์ด้วยน้ำดื่มว่าต้องการน้ำดื่มไหม ถ้าประสงค์จะให้พระอุปัชฌาย์บอกบาลีก็ควรให้บอกถ้าประสงค์จะสอบถามก็ควรสอบถาม พระอุปัชฌาย์อยู่ในวิหารใดถ้าวิหารนั้นรกหากตนมีความอุตสาหะก็ควรปัดกวาด เมื่อจะปัดกวาดวิหารต้องเก็บบาตรจีวรออกไปไว้ข้างหนึ่งก่อน เก็บผ้าปูนั่งเครื่องปูพื้นฟูกหมอนออกไปไว้ข้างหนึ่งก่อน ค่อยๆยกเตียงออกไปอย่าให้กระทบบานประตู แล้วไปเก็บไว้ข้างหนึ่งค่อยยกตั่งออกไปอย่าให้กระทบบานประตูแล้วไปเก็บไว้ข้างหนึ่ง จึงนำเครื่องรองเท้าเตียงกระโถนที่พิงออกไปเก็บไว้ข้างหนึ่ง ตามลำดับกัน เครื่องปูพื้นนั้นต้องสังเกตที่เขาปูไว้ให้ดีแล้วจึงนำออกไปเก็บข้างหนึ่ง ถ้าที่อยู่มีของรกรุงรัง ต้องกวาดเพดานก่อนแล้วจึงเช็ดตามกรอบประตูหน้าต่าง ถ้า ฝาเขาทาน้ำมันยางขึ้นรา ต้องเอาผ้าจุ่ม น้ำบิดแล้วจึงเช็ด ถ้าพื้นที่เขาทำสีดำขึ้นราต้องเอาผ้าจุ่มน้ำบิดแล้วเช็ด ถ้าพื้นเขาไม่ได้ทำอย่างไรต้องพรมด้วยน้ำแล้วกวาดเช็ด ด้วยไม่ให้ที่อยู่ฟุ้งขึ้นด้วยธุลี ต้องเก็บมูลฝอยไปเททิ้งในที่แห่งหนึ่งแล้วนำเครื่องปูพื้นไปตากสะบัดตบตีให้ดีแล้วจึงนำไปปูไว้ตามเดิม ต้องตากเครื่องรองเท้าเตียงแล้วเช็ด จึงนำไปตั้งไว้ตามที่ต้องตากเตียงเคาะตบตีให้ดี ตากตังเคาะตบตีให้ดีแล้วค่อยยกเข้าไปอย่าให้กระทบบานประตู ไปตั้งไว้ตามที่เดิมต้องตากฟูกหมอนตบตีให้ดีแล้วไปตั้งไว้ที่เดิม ตากผ้าปูนั่งตบตีให้ดีแล้วจึงเก็บไว้ที่เดิมตากกระโถนที่นั่งพิงแล้วเช็ดให้แห้งจึงนำไปไว้ที่เดิม ต้องเก็บบาตรจีวรไว้เมื่อจะเก็บบาตรไว้ต้องถือบาตรด้วยมือข้างหนึ่งลูบใต้เตียง และใต้ตั่งด้วยมืออีกข้างหนึ่งแล้วเก็บบาตรไว้ อย่าเก็บบาตรไว้ที่พื้นซึ่งไม่มีเครื่องรอง เมื่อจะเก็บจีวรไว้ต้องถือจีวรด้วยมือข้างหนึ่ง เช็ดราวจีวรหรือสายระเดียงจีวรด้วยมืออีกข้างหนึ่งแล้วทำที่สุดไว้ข้างโน้น ทำขนดไว้ข้างนี้แล้วจึงเก็บจีวรไว้ ถ้ามีลมอันเจือด้วยธุลีพัดมาจากทิศตะวันออก หรือตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ก็ให้ปิดหน้าต่างทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้นั้นเสีย ถ้าเป็นฤดูหนาวกลางวันให้เปิดหน้าต่างกลางคืนให้ปิดหน้าต่าง ถ้าเป็นฤดูร้อนกลางวันให้ปิดหน้าต่างกลางคืนให้เปิดหน้าต่าง ถ้าบริเวณรกซุ้มประตูรกหอฉันรกโรงไฟรก เวจกุฎีรก ก็ต้องปัดกวาดเสีย ถ้าไม่มีน้ำฉันน้ำใช้น้ำชำระก็ให้จัดไว้ ถ้าพระอุปัชฌาย์อยากสึกแต่ที่วิหาริกต้องพาไปเที่ยวที่อื่นหรือให้ผู้อื่นพาไปหรือแสดงธรรมให้ฟัง ถ้าพระอุปัชฌาย์เกิดความสงสัยสัทธิวิหาริกต้องแก้ไขเสียด้วยตนเอง หรือด้วยใช้ผู้อื่นหรือแสดงธรรมให้ฟัง ถ้าพระอุปัชฌาย์มีความเห็นผิดสัทธิวิหาริกต้องปลดเปลื้องเองหรือให้ผู้อื่นปลดเปลื้องหรือแสดงธรรมให้ฟัง ถ้าพระอุปัชฌาย์ต้องครุธรรม คืออาบัติหนักควรแก่ปริวาสสัทธิวิหาริกต้องขวนขวายว่าทำอย่างไรสงฆ์จะให้ปริวาสแก่พระอุปัชฌาย์ถ้าพระอุปัชฌาย์ควรแก่มูลปฏิกัสนะ หรือมานะหรืออภานสัทธิวิหาริกต้องขวนขวาย ถ้าสงฆ์ประสงค์จะลงโทษคือทำการขู่หรือถอดยศหรือขับไล่ หรือทำให้สำนึกตัวหรือยกวัดแก่พระอุปัชฌาย์ สัทธิวิหาริกต้องขวนขวายเพื่อไม่ให้สงฆ์ลงโทษหรือเพื่อผ่อนหนักเป็นเบาถ้าสงฆ์ลงโทษแล้วก็ต้องขวนขวายเพื่อให้พระอุปัชฌาย์ประพฤติตนให้ดีขึ้น ให้มีความยำเกรงสงฆ์ให้ทำตนควรแก่การยกโทษ ให้สงฆ์ระงับการลงโทษนั้นเสีย ถ้าจะต้องซักจีวรของพระอุปัชฌาย์สัทธิวิหาริกต้องซักหรือต้องขวนขวายให้ผู้อื่นซักให้ ถ้าจีวรของพระอุปัชฌาย์ที่จะต้องทำมีอยู่สัทธิวิหาริกต้องทำเองหรือให้ผู้อื่นช่วยทำถ้าจะต้องต้มน้ำย้อมผ้าให้พระอุปัชฌาย์สัทธิวิหาริกต้องต้มเองหรือให้ผู้อื่นช่วยต้ม ถ้าจีวรของพระอุปัชฌาย์ที่จะต้องย้อมมีอยู่สัทธิวิหาริกต้องย้อมให้ หรือให้ผู้อื่นช่วยย้อมให้ เมื่อจะย้อมจีวรต้องย้อมกลับไปกลับมาให้ดี เมื่อสายน้ำยังไม่ขาดอย่าเพิ่งลุกไปที่อื่น ยังไม่ได้บอกพระอุปัชฌาย์ก่อนไม่ควรให้บาตรแก่ใคร ไม่ควรรับบาตรของใครไม่ควรให้จีวรแก่ใครไม่ควรรับจีวรของใคร ไม่ควรให้บริขารแก่ใครไม่ควรรับบริขารของใครไม่ควรโกนผมให้ใครไม่ควรให้ใครโกนผมให้ตน ไม่ควรทำบริกรรมให้ใครไม่ควรให้ใครทำบริกรรมให้ไม่ควรช่วยใครไม่ควรให้ใครช่วยไม่ควรตามหลังใครไปไม่ควรให้ใครตามหลังตนไป ไม่ควรนำอาหารจากบ้านมาให้ใครไม่ควรให้ใครนำอาหารจากบ้านมาให้แก่ตน เมื่อยังไม่ได้ลาพระอุปัชฌาย์ไม่ควรเข้าบ้านไม่ควรไปป่าช้าไม่ควรไปเที่ยวที่อื่น ถ้าพระอุปัชฌาย์เป็นไข้ควรพยาบาลอยู่จนตลอดชีวิต ควรรออยู่จน ท่านหายไข้จบอุปัชฌายวัตรตามพระบาลีเพียงเท่านี้ส่วนเนื้อความในอรรถกถาฎีกานั้นไม่จำเป็นที่จะยกมาแสดงจึงเป็นอันว่าจบพระวินัยเทศนากัณฑ์นี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้